หืม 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 สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LOOKTAO Channel กลับกันมาอีกแล้วค่ะทุกคนกับการอวดของในวันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้พี่จะมีอะไรมาบวชบ้างเอาจริงบอกเลยว่าวันนี้นะคะทุกคนของแบบสวยมากหนึ่งในนั้นก็คือตัวละครใหม่ค่ะทุกคนจะปิงบอกได้เลยว่าตัวละครนี้นะคะทุกคนโกงพูดได้คำเดียวเลยโกงมากค่ะทุกคนไปะถ้าพร้อมแล้วนะคะทุกคนเข้าไปดูพร้อมกันในคลิปเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะคะทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจลูกเต๋าด้วยนะ จ้าบิงปะพร้อมแล้วทุกคนเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะคะทุกคนก็คือตัวละครใหม่มาพร้อมกับชุดใหม่อีกต่างหากนั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่าโคตรสวยสวยไม่พอค่ะทุกคนตัวละครใหม่โคตรโกงเดี๋ยวเรามาที่ชิ้นแรกเลยละกันนะคะทุกคนในวันนี้มาดูกันที่ตัวละครใหม่ค่ะทุกคน เน่สำหรับฮาเชนตัวละครใหม่อันนี้นั่นเองนะคะทุกคนพูดถึงความสามารถหน่อยละกันเนาะอันนี้คือยังเป็นเวลหนึ่งอยู่นะคะทุกคนพี่ยังไม่ได้อัพเวลจริงเมื่อสังหารศัตรูสำเร็จตำแหน่งของศัตรูคนอื่นๆทุกคนในระยะห้าสิบเมตรจะถูกเผยให้เห็นตำแหน่งของศัตรูที่ถูกเผยคือเพื่อนร่วมทีมสามารถเห็นด้วยบอกได้คำเดียวว่าโกงกว่าโมโคหลายเท่ามากทุกคนเอาจริงคือโมโคใช่ไหมเพื่อนทุกคนก็จะเห็นได้เหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้คือแบบว่า จ๊าบพี่บอกเลยว่าจ๊าบเหมาะกับการเล่นสีสีมากสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคนและนี่ก็คือหนึ่งอย่างแล้วใช่ไหมยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคนยังมีทางด้านของชุดอีกต่างหากนี่เลยชุดที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูหน่อยละกันนะคะทุกคนสำหรับชุดนี้นั่นเองนะนี่บอกได้คำเดียวว่าเซตนี้สวยมากค่ะทุกคนมามาดูที่เซตนี้นะคะทุกคนในเซตนี้จะมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันเหมือนเดิมนะคะทุกคนหนึ่งเลยก็คือเสื้อค่ะนี่บอกเลยว่าซ่อนเกาะด้วยนั่นเองนะอันนี้บอกเลยว่าอ้ามโคตรเท่เกาะของข้าทำจากทองคำโคตรเท่ค่ะทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะคะทุกคนสำหรับชุดนี้สู้กับสักทองได้เลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือชิ้นแรกนะเดี๋ยวเรามาดูกางเกงกันค่ะเน่สำหรับกางเกงนะคะทุกคนบอกได้คำเดียวว่าเท่จะปิงค่ะทุกคนเวอร์วังอลังการมากสำหรับชุดนี้บอกเลยว่าสวยทุกคนสวยมากมาดูทรงผมกันก่อนละกันนะคะทุกคนนี่ก็คือทรงผมของชุดนี้นั่นเองนะคะผมและนี่ก็คือรองเท้า ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคนยังมีไอ้เขาเรียกว่าไงนะลาย paint ที่หน้าอีกต่างหากนะคะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวค่ะทุกคนโคตรเท่สำหรับใครที่อยากได้ก็รอเลยนี่ค่ะผมจะบิงแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคนของยังมีอีกนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นพี่ขออนุญาตเปิดกล้องก่อนพรำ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 นี่ผ่านไปแค่สองชิ้นเองนะจริงเดี๋ยวเรามาดูที่ชิ้นต่อไปกันนะคะทุกคนสำหรับชิ้นต่อไปในวันนี้โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าสวยมากกระเป๋านี่นะคะทุกคนก็คือกระเป๋าอันใหม่อันนี้คือเลเวลสามนะคะทุกคนว้า วบอกเลยว่าโคตรเท่อะมาดูที่เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่บอกเลยว่าเริ่มละเลเวลสองเริ่มแบบว่าปีกใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนและเลเวลสามนะคะมีเอฟเฟกต์ด้วยว้าวพลัง Booyah ทุกคน Booyah สองพันยี่สิบเอ็ด แต่นี่ยังไม่หมดค่ะทุกคนนี่แค่ชิ้นเดียวยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะทุกคนกระเป๋าใหม่ที่กำลังจะมานั่นเองนะคะแต่พี่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมาตอนไหน นี่ก็คือกระเป๋าใหม่นะคะทุกคนบอกเลยว่ามีหน้ากากอีกต่างหากและดาบมีตั้งสามเล่มทุกคนบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยอะจริงทุกคนดูเฟี้ยวเว้ยคือแบบว่าเป็นของคู่กับชุดเลยนะจริงอะมาดูที่เลเวลหนึ่งอันนี้คือเลเวลหนึ่งนะคะทุกคนเลเวลสองฮะเริ่มเริ่มแบบว่าใหญ่ขึ้นสวยขึ้นแล้วนะและนี่เลเวลสามค่ะทุกคน เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากทุกคนบอกเลยว่าโคตรสวยฮะจะเพียงแต่ยังไม่หมดแค่นั้นยังไม่หมดแค่นั้นยังมีกล่องศพอีกหนึ่งอันด้วยนะคะทุกคนจะเพียงนี่สำหรับกล่อง Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่าโคตรสวยเซตนี้นะคะทุกคนสวยทุกอย่างเลยแต่ยังมีของอีกหนึ่งอย่างไว้ทุกคนที่พี่จะเอามาให้น้องน้อยดูบอกเลยว่าชิ้นนี้นะคะทุกคนสวยมากอยากรู้ไหมว่าคืออะไร พี่บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยค่ะทุกคนและนี่ก็คือชิ้นสุดท้ายฮะเป็นทางด้านของไอซ์วอลนั่นเองนะคะทุกคนและนี่ก็คือไอซ์วอลใหม่ครับผมดี ไอซ์วอล Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะทุกคนบอกได้คำเดียวว่าสวยมากจริงสวยเว้ยบอกได้คำเดียวว่าสวยมากดูดิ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  ทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่าไงกับ ice wall ใหม่พี่บอกได้คำเดียวว่าถูกใจอีแป้นลายนะคะทุกคนสวยพี่บอกเลยว่าสวยมากทุกคนเอาจริง บอกได้คำเดียวนะคะทุกคนว่าใครที่อยากได้นะคะรอจ้า และนี่ก็คือของที่พี่จะเอามาให้น้องๆได้ดูนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือของใหม่จากโลกอนาคตนั่นเองนะคะผมใช่แล้ว ปะเดี๋ยวชุดใหม่กับ skin ice wall ใหม่นะคะทุกคนไปลองตั้งในโหมด สี่ สี่ นั่นเองนะคะผมจะมี เชดนี่นะคะทุกคนตัวละครใหม่นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าความสามารถของนางจะโดดเด่นไปในแนวไหนนั่นเองค่ะทุกคนคือพี่ก็ได้ไปลองไปเล่นแล้วนะคะว่าสังหารศัตรูแต่ damage ระยะมันไกลเกินไปมันทำให้ไม่เห็นเดี๋ยวเอามาลองในโหมด สี่ สี่ แล้วกันนะคะทุกคนว่าตัวละครนี้นะคะทุกคนจะเปิดจุดยังไงนั่นเองนะคะผม ดูดูดูกระเป๋าใหม่ก่อน ดูกระเป๋าของกูก่อนละกัน โอ้ไม่รอด เยอะเกินอ่ะทุกคน พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวละครใหญ่นี้มันเปิดจุดยังไงอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน แต่ต้องสังหารให้ได้ก่อนถึงจะไอ้นี่ขึ้น อือฮึ
Okay.
โชว์กระเป๋าไปก่อนละกันนะทุกคนระยะนี้ พี่ดูเหมือนว่าข้างปืนข้างใน ต้องบอกว่าข้างบนต้องมีปืนให้เราสักกระบอก
Hmm?
นี่ไง โอ้โห เผยอย่างนี้เลยเหรอทุกคน นี่ไง โอ้โห เผยอย่างนี้เลยเหรอทุกคน โอ้ เผยอย่างนี้ได้ว่ะ
ช่วยด้วย
โอ้โห เผยอย่างนี้ก็ดีดิจริง เปิดจุดให้เห็นแบบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะถ้าเอามาเล่นในโหมดสี่สี่ถือว่าโกงได้ในระดับหนึ่งเลยอะ ดูไว้วอก่อน ดูไว้วอก่อน ถ้าจะคิวเราอะดูไว้วอก่อน แต่พี่ว่ามันไม่ออกให้มาให้เรายิงแน่เลยอะจริง มีข้างล่างเราหนึ่งตัวป่ะ ใกล้ๆกัน มัวแต่จะหันเก็บของจบแล้ว สวยงาม เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ พี่ว่าโอเคอยู่นะเว้ยตัวละครเนี้ยจริง ไม่เกรงใจเราเลย เฮ้ยเราจะแพ้เหรอ ไม่เอาดิ ไม่แพ้ คิดคู่ละกัน
เพื่อนหลังเสาไฟฟ้า ดีนะเพื่อน ลูกกูมีโล่อยู่หกลูกเอาเปล่า
เฮ้ย
Oh no!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือเพื่อนยิงเราทำไมอ่ะ
ได้ชุบได้ชุบก่อนชุบก่อน
Triple kill.
โอ้ โห
First blood. Double kill.
ว้าวชนะเห็นเห็นเนาะ ได้อยู่นะจริง ก็ไม่ต้องสืบนะคะว่า เอ็ม วี พี คือใครนะคะทุกคนจะดีโค โคตรจะดีสำหรับใครที่แบบว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองนะคะทุกคนจะบิงเอาละค่ะทุกคนถ้าพี่มีของใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอามารีวิวให้น้องๆได้ดูอีกนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะทุกคนลูกเต๋าก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ บุยบุยนะไอ้เต้า